สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เพจ Kon Ba La Pik จะพาทุกท่านไปดู ผัก อีกชนิดหนึ่ง ทุกท่านบางท่านอาจจะรู้จักไปแล้วหรือว่าอาจจะไม่รู้จักนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูผักเคล ซึ่งมีธาตุอาหารสูงมากกว่าผักปกตินะครับ ผักเคลหรือภาษาไทยเราเรียกว่าคะน้าใบหยิกครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูกัน ว่าต้นลักษณะเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับก็มาถึงแล้ว ที่ผมพูดได้กล่าวขั้นต้นนะครับ ว่าผมจะพามาดูต้นเคล ต้นจริงๆเลยนะครับมาดูครับ อันนี้ต้นก็อายุได้ประมาณ21 วันขึ้นแล้วครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวประมาณสักเริ่ม อีกสักถึง45 วันก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับ ถือว่าต้นสวยมากเลย นะครับ อายุไล่ๆกันนะครับ นี่จะเป็นเขียวๆนะครับ เดี๋ยวตรงข้างๆก็จะเป็นเคลแดงนะครับ ซึ่งธาตุอาหาร วิตามินเคเยอะมากเลยนะครับ บางพื้นที่ก็ นำไปรับประทานสด หรือนำไปแปรรูปเป็นผงหรืออัดเม็ดนะครับ เอาครับเดี๋ยวผมจะไป พาทุกท่านไปดู ต้นเคลที่ พร้อมที่เก็บเกี่ยวแล้ว ว่าจะเป็นต้นลักษณะยังไง เป็นยังไงครับไป เอาครับ ที่ผมได้กล่าวขั้นต้น ลงปลามาดูเคลที่ว่า ที่พร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ อันนี้ตั้งแต่อายุ 45 วัน ตอนนี้ต้นนี้ก็อายุประมาณ 90 วันแล้วนะครับ คือเก็บไปหลายรุ่นละ ลักษณะต้นก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะเก็บได้ประมาณอีกสัก คร่าวๆก็ประมาณอีก2รุ่น แล้วก็จะรื้อถอนนะครับ คือต้นอายุก็ จะอยู่ได้ประมาณหลังจากปลูกก็ 120 วันขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเคลเขียวนะครับเดี๋ยวไปดูเคลแดงกัน ที่พร้อมเก็บ นะครับลักษณะเคลแดง ระบบน้ำก็ อย่างทุกท่านเห็นนะครับก็เป็นระบบน้ำสำเร็จรูป โดยการเป็นระบบ เปิด โดยไม่ใช้คนรดนะครับ เปิดออกอัตโนมัติเลย สำเร็จรูปมาแล้ว เอาละครับ ก็เป็น วิถี การปลูกพืช แบบฉบับ Kon Ba La Pik นะครับ อันนี้ผมก็จะได้ นำพาทุกท่าน มาดูพืชแปลกๆใหม่ๆแล้วก็ ที่ผมได้ทำ กับพืชตรงนี้ก็มีหลายชนิดนะครับที่จะนำเสนอทุกท่าน หรือมาเล่าสู่ให้ทุกท่านฟังว่าพืชแต่ละชนิดเป็นยังไงบ้าง นะครับ เพจ Kon Ba La Pik ก็ขอฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับตอนนี้ก็เราก็มีช่องแล้ว ก็ Kon Ba La Pik ครับ สะกด KHNBALAPHLIK นะครับ Kon Ba La Pik สะกดตามตรงตัวเลย ไปกดถูกใจติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทางเพจเรา ได้ ทำคลิป เกี่ยวกับการปลูกพืชต่างๆมาสู่ให้ทุกท่านได้เห็นว่า พืชชนิดไหนแปลกๆใหม่ๆเราก็สามารถนำมาเสนอให้ท่านได้ รับชมได้นะครับ โอเคครับผม ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีข้อเสนอแนะ จะแลกเปลี่ยนหรืออยากจะสอบถามทางเพจเราก็ยินดีนะครับ ก็ฝากข้อความหรือแอดไลน์มาได้นะครับ ลิงก์จะอยู่ข้างบนคลิป เราจะ ติดแปะลิงก์ไว้ให้ทุกท่านแอดมาเป็นเพื่อนกันเพื่อมาคุยแลกเปลี่ยน เกี่ยวกับพืชต่างๆนะครับโอเคครับ สวัสดีครับ